เก่งมากค่ะ
เอาขาไปข้างหน้าข้างโน้นก็ได้
ที่จริงอะทำแบบนี้ก็ได้เลย
ได้หมด ดู
โอ้
ดู ดูไว้ ตอน
สูงไว้พี่เฮงนะคะใครอยากให้พี่เฮง
ดู ดู
นั่งงานพี่เฮงก็ติดต่อแม่หญิงได้นะมาที่ร้านเราได้ชิลีพรนะจ๊ะ
ดู ดู
โอ้ย
ดู
ไปไปอีกแล้ว
ดูไว้
มันจะจกฮีกูเลยเมื่อกี้
ดู
สูงมันสูงเก่งมัน
ดู
อ่าวางเออ อ่านวางเลยไอ้คุณต่อค่ะ อืม แล้วค่ะ พี่โป๊
ครับ
อ่ามันถึงมาทางนี้ได้ไหม
เรียบร้อย
ร้อนมาก อร่อยวันนี้ฟินค่ะกินกล้วยเยอะ พี่มาเองก็จะฟินหน่อยนะคะ เอาดีๆแล้วทีนี้ยกดีๆเด้อ
ครับ
เอาสวยๆหน่อย
ไว้
สูงไว้ สูงไว้นะลูกนะ
ดูไว้
พี่มาเองเก่งนะอายุสิบเอ็ดปี
ดู
ยกได้แล้วอ่ะ สูงอีกสูงอีกสูง
ดู ไอ้ เราจ้ามือไว้ดู
สูง
ดู
อ่าโอเค
อย่าจะไม่กิน
กินอะไรกินไม่ลูกกินโอเค แม่แม่ใจดี เลย น่ารักที่สุดเลยรักคนเนี้ยรักรัก รักรักรัก รักรักเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพบกับแม่หญิงสุรินทร์ถิ่นช้างเฮงนะคะพบกับน้องมั่งมีสีสุขนะคะวันนี้นะคะก็เป็นอากาศที่ร้อนมากๆเลยนะคะวันนี้พวกเราจะเอากล้วยนะคะไปให้น้องเมตตามหาเฮงนะคะให้มาเฮงมาเฮงรับแขกอยู่หน้าร้านร้องกินกล้วยอยู่ตั้งนานแล้วนะคะแต่มันมีกล้วยดำ มันมีกล้วยดำนะคะกับกล้วยไม่สวยเดี๋ยวเราป้อน ต้องผ่าน คิว ซี ก่อน คิว ซี เธอต้องชิมก่อนว่าอันเนี้ยมียาพิษไหม นั่งลงนั่งลง นั่งลงอ่ะอมนั่งลงอ่ะนั่งลง อ่ะกินดูก่อน มันผ่าน คิว ซี ไหม อ่ะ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  กินดูสิ ผ่านไหมมาเองก็จะกินได้ไหมลูกอ่ะ กินเปลือกกินอะไรกินได้หมดเลยนะ ฮะ กินได้ไหมพี่มาเองกินได้ไหมพี่มาเองกินได้ไหม ผ่าน คิว ซี ไหม นี่ผ่าน คิว ซี ไหม พี่มาเฮงลองกินแล้วหนูชิมก่อนเดี๋ยวจะได้แบบไม่ต้องมีสารเคมีไง ให้น้องกินดูก่อนน้องจะได้ตายก่อนถ้าเป็นอะไรขึ้นมา เป็นยังไง มังมี มีมันมีสารอ่า สิ่งไม่ดีอยู่นั่นไหม อันนี้เป็นกากเกลือนตัวนี้ เอาอีกไหม ผมไว้อย่างเดียวเลยนะ ผมไว้อย่างเดียวเลยป่ะ กินเลยกินเลยเดี๋ยวฟองให้อีก อ่ะเดี๋ยวจะเอากล้วยไปให้มหาเฮงนะมหาเฮงครับผม เอาเสียงเลยเร็ว กล้วยมีแต่สวยๆเลยนะบอกเลย เอาสวยๆไว้ให้ช้างกินเอาดำๆไปให้พวกช้างแกะ อร่อยไม่ลาจะแย่งเขากินไม่ได้นะ อันนี้กล้วยมาให้ช้างกิน จะกินอีกด้วย อยากได้เปลือกคนไม่ชอบกินเปลือกจอดอ่ะ จอด กินไหม ครับพี่เฮงครับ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  เดี๋ยวไปพี่เฮงก่อน เอาไปให้พี่เฮง เดี๋ยวจะเอากล้วยไปให้พี่มหาเฮงนะคะพี่มหาเฮง น่ารัก อ่านิ่งๆเลยนิ่งๆเลย เยอะขาสวยเลย ขาสวยขาสวยก่อน ขาสวย นี่ทำมันฝืดหน่อย ขาสวยเลยสวัสดีครับผมอ่ะกอดกันกอดกันกอดกันก่อนกอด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 แม่ก่อนก่อนละกอด ว้าย อร่อย นะ แม่นะ เป็นเด็กดีนะครับพี่เฮงครับอืมไหนครับไงบ้าง ขึ้นไหม ดีขึ้นไหม เอากล้วยอีกเนาะ อ่ะสวยก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน ไม่สวัสดีค่ะตอนนี้ขอกินก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่า ร้องมานานมากอยากกินกล้วย อ่าเป็นเด็กดีก็จะได้กินกล้วยอย่างนี้นะคะโอ้ จำครับจำวักลูกจำจำพี่เฮง โอ้ยสวยๆให้สวยๆกับพี่เฮงแล้วเดี๋ยวไอ้ดำๆให้กับพวกไอ้จอร์ดกับมั่งมีสีสุขมันชอบกินกล้วย จอร์ดอิจฉาเหรอ ไปเลย สองหวีแล้วนะเนี่ย จัดไปลูกเป็นเด็กดี เป็นเด็กดีนะเป็นเด็กดี เป็นเด็กดี เมตตาอยู่หลังบ้าน เดี๋ยวต้องเอาไปให้เมตตาด้วยเนาะ กินกันคนละนิดคนละหน่อยเด้ออย่ากินเยอะไม่มีเงินซื้อกินเข้าใจไหม จะเอากล้วยนะคะไปให้น้องเมตตาข้างหลังบ้านด้วยนะคะ มีพ่อคุณพ่อกับคุณแม่นะคะ อ่าเอาเงินมาให้เราซื้อกล้วยให้น้องช้างกินนะคะ ก็จะเอาไปให้กิน อาจจะ งอมงอมดำดำหน่อยแต่ก็แบบนี้แหละที่น้องช้างชอบเพราะว่าจะหวานมาก
หวานดีครับหวาน
นะคะ แบบนี้จะหวานมากจะเอาไปให้น้องเมตตา พี่โป๊ะ
ครับ
ป้าพวกเรายังไงไหวนี่
ครับเอาเอาไปเยอะๆหน่อย
เอาไปยังไง
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวผมมาเอาอีกก็ได้ นะ แล้วให้ผมอุ้มไป
อ่ะเออพี่อุ้มมาเลย ได้เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบหนึ่ง เอาไปพี่มาเองกินพรุ่งนี้ด้วยเดี๋ยวจะเอาไปให้น้องเมตตาต่อนะคะ
เอาเอาไว้นี่แหละพอแล้ว มาหาไอ้รูปรอกินโอ้ย
มังเมเสโซกมานี่มา มังเมมังเม มังเมเสสุกมา มาหาเมตตาปะ ไปหาเมตตากันเลยมังเมเสสุกเลยจอดมา มา มามังเมมา พี่พี่เอาพี่เอาโตโม่ลงแล้วเหรอ ไหนอันเติมอยู่นี่ สวัสดีจ้า นี่นะคะ และนี่ก็คือน้องเมตตานะคะเอากล้วยมาให้น้องเมตตา ของพี่ พี่อะไรนะ พี่สุชาตินะคะ ส่งเงินมาให้ก็เอาเงินซื้อกล้วยให้น้องรอให้มันสุกงอมๆให้น้องกินน้องจะกินอร่อยมากเรียกร้องแล้วตอนนี้ร้องเพลงแล้วแม่ แม่ แม่เฮ้ยเรามีสมาชิกเด็กข้างหลังเลยนะเพิ่งคลอดลูก ยันยันยันนะ จ้า จ้าจ้าเด็กๆกินกล้วยบอก ฮะ ถือได้ไหม ถือได้ไหม เออ อย่างนี้บอก เอาใจเย็นๆใจเย็น โยนเข้ามาเลยพี่โป๊ะ ใจเย็นๆเลย เต็มที่เลย เต็มที่อ่ะ อ่ะ เต็มที่ ช่วยยัดไหม ช่วยยัดไหม ช่วยยัดไหมคะ ช่วยยัดไหมเออช่วยยัดด้วยอ่ะ ให้ช่วยยัดด้วยนะเขาแบบ เอาไหม เอาช่วยยัดอ่ะ โอ้มีสมาชิกเด็กกันร้องข้างหลัง เออ น้องเมตตาน่ารักนี่ก็ขอบคุณขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ส่งเงินนะมาให้อ่ามาให้น้องนะซื้อกล้วยนะคะ แล้วก็ได้ได้เงินมาซื้อกล้วยให้น้องกินทั้งเมตตามหาเฮงด้วยนะ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เนี่ยผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็อยากกินกล้วยเหมือนกัน
เขากินไปแล้วสอง
มามา มามา กินไหม คนดูเมตตาจะไล่ไหม อ่ะแย่งเมตตากินเลย อ่ะ เมตตามีคนแย่งแล้วเลย อ่ะมีคนแย่งแล้ว อ่ะ น้ำลายหกใส่หน้าเลยว่ะเมตตา อันนึงไม่พอชอบเป็นเครือ นู้นเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยนู่น นี่ก็รักมาก คนนี้ก็รักมากคนนี้ก็รัก คนนี้น้องเมตตานะคะ รักเหมือนกัน จุ๊บเหมือนกันแต่คนนี้กินเก่ง คนนี้กินเก่งบอกแม่อย่ายุ่งกับหนูหนูขอกินก่อนหนูรำคาญแม่ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ